สวัสดีทุกคนวันนี้เฮาสิพาไปเที่ยวห้างที่ใหญ่ที่สุดในลาดกระบ,บังนั่นก็คือซีคอนสแควร์เข้าไปเบิ่งทางในน้ำกันเลยลิเดีเองก็หามหา่อวรรณภูเมื่อวานนี้นาะถือว่านี้เป็นห้างแรกที่ว่าได้เข้ามาเยี่ยมยามเดี๋ยวเขามาเบิ่งน้ำกันว่ามีอย่างที่น่าสนใจในห้างนี้แน่นแล้วก็ห้างจะใหญ่สําดมาติดตามเบิ่งน้ำกันเลยเนาะ คันเทียบเส่ห่างอยู่ล้วเฮาถือว่าห่างนี่ถือว่ายายยี่หลีนอนใหญ่กว่าบ้านเฮาประมาณสองถึงสามเทา่าตอนนี้แม่เฮาก็เข้ามาทางในแล้วเนาะและเมื่อนี้เฮาก็มีไกล้นั่นก็คืออ้หางของเฮาเองพอเขามาทางในแล้วก็แทบบ่อยากจะเสื้อใส่ตาของตัวเองเลยทุกคนคนลหล่รี่านบุญท่านหลวงอยู่บ้านเฮาก่อนอื่นเมื่อท้องก็ต้องมาห้องท้องกันก่อนเพราะว่าก่องทับต้องเดินด้วยท้องเนาะ และนี่ก็คือฟูดคอร์ดอยู่ในห่างแห่งนี้เนาะเป็นอีอย่างที่จเจริญหูจเจริญตาอิลี่คือทุกอย่างมันสมูทไปหมดเลยทุกคนอาหารก็บร่ได้แพงคืออย่างที่เขาคิดเลยจ้าและเมื่อน,นี้ก็จัดไปเลยของโปรนั่นก็คือกล้วยจับนั่นเองราคาเพียงแต่ห้าสิบบาททุกคนเมื่อกี้ตอนอย่างเข้ามาเขาเห็นมีป้ายโฆษณาเทศกาลนีโอแลนเฟสติวัลนี่เลยเป็นอีอย่างที่เราว่าวิสุดยอดมากอิลี่เป็นงานอาร์ที่แบบใส่ฝีมือล้วนๆเลยในการเพ้น และนี่ก็คือเพ้นเลยเห็นแบบจ้าๆจาเลยสุดยอดอีหลีภ<ฮ>าพบรรยากาศแบบนี้หาเบิงไงในยากยีหลีทุกคนคือเป็นการเพ้นที่แบบหลายๆศิลปินรวมเข้าไปเข้ากันในอาร์อทอยนาะ <c oughs> เดี๋ยวจัหน่อยมาเบิ้งน้ำกันว่า <c oughs> บัดเพ้นแล้วแล <c oughs> ้วรูปมันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบใด และนี่ก็คือการรวมงานอาร์ติสต์ของหลายๆนักศิลปะเข้าเป็นงานเดียวกันผลที่ออกมาเป็นหูบทางลักษณะที่สวยสดกดงามหาเบอร์นีย่าอิลีเพราะว่าแต่ละแบบแต่ละลายมันจะมีเพียงแต่หนึ่งเดียวเท่านั้นสำหรับผู้ใดที่ฮักมากหรือว่าสนใจอยากจะเข้าไปเยี่ยมชมสามารถเข้าไปเบิ่งได้ที่เพจนิวออร์แลนหรือว่าจะมีกลุ่มนิวออร์แลนด์ขัดทาง a c e b o o k เนาะสามารถเข้าไปแอดขอข้อมูลได้เลย และนี่ก็คือห้านดงกีเนาะเป็นห้านที่นําเข้าสินค้าจากประเทศญี่ปุ่นร้อปรเซราคาอาจจะสูงในน้อยหนึ่นนงแต่ว่าเรื่องคุณภาพแล้วคือกับเขาไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยตนเองเลยเนาะเราไม่ต้องการซื้อต้องการด้วย หลังจากออกจากห้างดงกีมมาแล้วก็จะไปคลองถมคลองถมอยู่ในกรุงเทพนี่ก็จะมีหลายบอลนะแต่ตัวนี้จะเป็นคลองถมที่อยู่ในห้างของซีคอนสแควร์ คลองโถมนี้จะเป็นตลาดนัดที่ขายสเปรหากราก็คือขายทุกอย่างทุกอันทุกแนวที่ว่าเครื่องใช้ในชีวิตประจําวันว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์อุปโภคบริโภคและการเป็นพวกเสือ้อผ้าแต่ว่าตัวนี้มันยกมาไว้ในห้างของซีคอนมันจะคล้ายๆก,กันกับตลาดรางหลุดไฟที่อยู่หนองคายกล้ายๆกับบ้านเฮามันก็จะมีพวกของเล่นพวกอาของสะสมลิมิเต็ดออเดชั่นพวกพระเครื่องพวกกฟิ์ช็อป หลายอย่าง้น และตอนนี้เขาก็อยู่ในโลตัดหนอะเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่มีหลายเทศกาลโรจะเป็นคริสต์มาสและกาปีใหม่สากลกระชอของขวัก็อยากจะหลานยาน้อยนึงช่วงนี้ก็มีทั้งโปรโมชั่นรถแรกแจ็แถมหนึ่งแถงหนึ่ง,งกระลายเนาะสำหรับผู้ใดที่ว่าข้ามมาฟังไทยกัขาดผู้ใดท่ต้องคือการมารอโลตัดเนาะคนลาวเฮาสลายกับแมน้าคามาฟังนี่ก็จะเป็นโลตัดแมคโค และนี่เลยทุกคนในห้างก็ยังมีรถไฟในส่วนสนุกแบบสุดยอดีลี มหอดวันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจเที่ยวสีคอนสแควร์ห้างที่ใหญ่ที่สุดในรากบังขั้นทานเป็นคนหนึ่งที่มาท่องเที่ยวในประเทศเพื่อนบ้านกระยลืลกมกดิดตามกดไล่แห้่เดุกคน